iCare แบบประกันคุ้มครองโรคร้ายคุ้มครอง ห้า กลุ่มโรค หนึ่งร้อย อาการค่ะ คุ้มครองสูงสุด ห้า เท่าเลย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรคมะเร็ง กลุ่มอวัยวะสำคัญ ระบบประสาท ระบบหัวใจ และระบบอวัยวะอื่นๆนะคะ คุ้มครองตั้งแต่ระยะเริ่มต้นก็คือทางบริษัทจ่ายให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของทุนประกันที่ซื้อไว้ สมมุติเราซื้อทุน หนึ่งล้านบาท บริษัทจ่ายให้ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ไปรักษาตัวนะคะ ระยะกลางนะคะ จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ ห้าแสน บาท หรือถ้าเราเจอระยะสุดท้ายเลยระยะรุนแรงนะคะ บริษัทประกันจ่ายให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งล้านบาทให้เราไปรักษาตัวนะคะ สิทธิประโยชน์ของตัว iCare นะคะ ตัวนี้เราได้รับความคุ้มครองสูงสุดถึง ห้า เท่า ห้า กลุ่มโรคร้ายแรงนะคะ กว่า หนึ่งร้อย อาการที่บริษัทคุ้มครองนะคะ เคลมได้สูงสุด ห้า เท่าของจำนวนเงินเอาประกันภัยหมายความว่า ถ้าเกิดว่าปีนี้เราตรวจเจอโรคหัวใจนะคะ เราก็เคลมนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราตรวจเจอระยะไหนเราก็เคลมไปหนึ่ง <coughs> ไปก่อนนะคะ ปีถัดมาเจอในส่วนของโรคมะเร็งอีกเราก็เคลมได้อีกนะคะ ตัวนี้เหมือนเรามีเงินในกระเป๋าอยู่ ห้า ล้านบาท คุ้มครองกลุ่มโรคละ หนึ่ง ล้านบาทค่ะทุกคนนะคะ และเพิ่มความพิเศษก็คือเพิ่มอีก สิบ โรคพิเศษโรคฮิตในเด็กเพิ่มอีก สิบ โรคนะคะ บริษัทจ่ายเบี้ยแทนเมื่อเราป่วยเป็นโรคร้ายแรงระยะสุดท้ายนะคะ โดยที่เราไม่ต้องส่งเองนะคะ บริษัทส่งให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังคุ้มครองในส่วนของการเสียชีวิตทุกกรณีอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทด้วยค่ะ การซื้อประกันโรคร้ายมีระยะเวลาที่คุ้มครองและก็ไม่คุ้มครองด้วยนะคะ ดูตามนี้ได้เลยนะสำหรับในคลิปนี้หนิงจะยกตัวอย่างนะคะอ่า เพศหญิงอายุ สามสิบ ปีค่ะ ส่งปีละ สามพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาทนะคะ ตรวจเจอโรคร้ายแรง รับทันที หนึ่งล้านบาทเข้ากระเป๋าเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากสอบถามเบี้ย นะคะ สามารถทักหนิงได้เลยนะคะ แบบประกันตัวนี้เบี้ยถูกมากทุกคน มีติดไว้เถอะเนาะ